มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามประสาคนบ้านนอกบ้านนาพี่น้องครับ มื้อนี้ตัดไม้ไผ่มาสิมา อ่าซ่อมเตียง อ่าหม้องนั่งเล่นพี่น้องครับหาพี่น้องป้องปายมาอันเก่าพอดี หน้าฝนมัน น้ำมันรั่วมันก็ อ่าเฮ็ดให้ ผุให้พังพี่น้องครับของมันใช้เนาะอืมของกาลเวลามันก็ทำให้ผุพังได้ แฮ่งเป็นไม้พี่น้องบ่รักษา ถูกน้ำถูกฝนปลวกก็กินพี่น้องครับนี่ก็ตัดไม้มา ไม้ไผ่ เออ ปลูกไว้อืมเพิ่นปลูกไว้ละเจ้าของที่เก่าเพิ่นพี่น้องครับ ก็ตัดมาละพี่น้อง ยาวยาว แดดก็ร้อนพี่น้องอืมพี่น้องครับแดดก็ร้อน เออ จักว่าสิรื้อออกมาสิยังบ่ไม้นะเพราะว่าปลวกมันกินพร้อม นี่ก็ตัดมาเตรียมไว้นี่ ประมาณ สิบยี่สิบต้นพี่น้องครับ อ่า ตัดเอาไว้ก็ค่อยๆลำเลียงมาพี่น้องครับเฮ็ดผู้เดียว ก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องครับเฮ็ดหยังก็ได้ เออ คือเล่นคลิปนี่ล่ะอืมค่อยๆสะสมไป เพิ่นว่าอืม ทีละเส้นสองเส้น มันก็เรื่องธรรมดาพี่น้องครับ เออถ้ามีเงิน มีเงินซื้อก็บ่ต้องเฮ็ด เออถ้าเฮ็ดก็บ่มีเงินซื้อล่ะมันก็เรื่องธรรมดา แต่ผมมักซ่อมพี่น้องครับอืมเอา สิ่งที่มันห่างมันพังมันผุนะพี่น้องเนาะเสียดาย เอามาซ่อมใส่นะครับพี่น้องนี่ก็เตรียมอุปกรณ์ครับเตียงนี่แหละครับสิเฮ็ดเนี่ย เอาไปนั่งนี่ก็หม้องครัวที่เฮ็ดกับข้าวพี่น้องนั่งเล่นนั่งคุยกัน หาพี่น้องมาหา นี่แหละครับ ไม้ไผ่ก็ ค่อยๆลำเลียงมาพุ่นอะอยู่ในป่าอีก เอ่อยังกองอยู่ใต้ต้น ลำไยต้นลิ้นจี่พี่น้องครับด้านหลังก็มีต้นลำไยต้นลิ้นจี่ เอ่อต้นบักไฟต้นบักพร้าวอืมแล้วก็เป็นต้นไผ่ไผ่หวานพี่น้องครับ ที่ก็บ่หลายคือเพิ่นดอกอืมน้อยกว่าหมู่ ที่อยู่บ้านนี่ก็ประมาณสามไร่นี่แหละพี่น้องครับ นิดๆนี่ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องอืม ตามวิถีชีวิต อ่า ของสว <laughs> สูงวัย นี่ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ก็พอได้เป็นหมู่เป็นพวกกัน พอได้คุย นี่แหละครับเพิ่นว่าชีวิตเจ้าหยังหลาย นี่แหละครับมันผุมันพังซ่อมแล้วซ่อมอีกไม้ก็ไม้ยังดีเด้อพี่น้องครับนี่ธรรมดาล่ะครับมันถูกฝน ช่วงหน้าฝนก็ฝนตกพี่น้องแล้วก็สังกะสีก็รั่ว นะครับอืมแต่ว่ามันก็นั่งตรงนี้ก็ ลมมันเย็นดี แต่ว่าหน้าร้อนก็ร้อนคักอยู่เด้สังกะสีนี่ครับ นี่ก็ยังขนมาบ่ทันได้หมดนะพี่น้องครับค่อยๆขนมาก็ค่อยเฮ็ดไปนะ อ่าเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องครับเฮาก็ นี่ละวิถีชีวิตพี่น้องครับอืม บ่มั่งบ่มีคือเพิ่นพี่น้องครับแต่ก่อนก็เคยมีดอกอืม พอป่วยแล้วมันไปหมด นี่ครับว่าโรคกรรมพี่น้องครับอืมแต่ก่อนมีหมด ครบซุอย่างนั่นล่ะพี่น้อง เออ สี่ล้อก็มีสองล้อก็มีมีบักหลาย เออพอป่วยแล้วมันก็บ่ยั่ง นี่แหละพี่น้องครับอนิจจังอนิจจาของชีวิตจักสิเอาหยัง เนาะพี่น้องเนาะเกิดมาก็ขอให้บ่เจ็บบ่ป่วยกินข้าวกินหยังก็แซ่บนอนก็หลับฝันดี เอาสุขภาพดีนี่มันสุดยอดอีหลีพี่น้องครับ เออมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายดอกนี่ครับกำลังสิซ่อมอันนี้ก็ลูกชายผู้จัดการ <laughs> เสียหน่อย อืม นอนเฝ้าอ่า อีพ่ออยู่นี่ บรรยากาศแบบบ้านๆท้องไร่ท้องนาพี่น้องอ่าอยู่กันแบบพอเพียง อ่านี่ก็มองเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหม่องถ่ายคลิปข่อยพร้อมเด้อพี่น้องครับ นี่เตียงก็สิซ่อมอืมหม่องพ่อปู่เพิ่นอยู่ท้าวเวสสุวรรณบัดนี้สิตัดภาพไปให้เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องครับนี่แหละครับ เฮ็ดแล้วแล้ว ก็ขอโทษพี่น้องครับบ่ได้ถ่ายตอนที่เฮ็ดนะครับเฮ็ดผู้เดียว อ่ามันยากอะนะ เออมีผู้ใดถ่ายคลิปให้นี่ครับเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องครับเป็นตานั่งบ่พี่น้อง ไม้เก่านี่ผุหมดครับปวกกินหมด เฮาก็เสริมก็แต่งกันไป นะครับอืมพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดพี่น้องเนาะ อันใดบ่ซื้อเฮาก็บ่ต้องซื้อพี่น้องครับอืมอันใดเฮ็ดได้ ประหยัดพี่น้องครับช่วงนี้ก็เงินทองกำแก้วก็หายากพี่น้องครับร่างกายเฮาก็ทรุดก็โทรม เออมีอายุขึ้นมาพี่น้องเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกท่านมีความสุขเด้อพ้อกันคลิปหน้านะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุขคน เออบ่มีอีหยังดอกซ้ำสุขภาพเจ้าของคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ